ขึ้นมาก่อนได้นะขอข้อค่ะ ไม่ไม่ปิดน้ำถึงแล้วดูครับผมเขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยวิวสวยงามไปตามชมผลงานกันครับมาแล้วครับเจ้าถิน่นเจ้าถิน่นเจ้าถิ่นเยอะแยะเลยครับ <c oughs> เอาเอาเอาโครบกรันเออ นี่มีเจ้าถิ่นลงมาได้ไหมตัวหน้ามาจะเอาขนมมาฝากเอาครับไม้แรกครับไม้แรกมาไ,มได้ตีเมิน <S 2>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  โแล้วเ้ย Jeg lever op ชมบรรยากาศคันเทนเทนอไปนะครับตามไม่ได้ได้แต่บรรยากาศก็เอานะครับบรรยากาศหลังอาที่ตกของขนแม่กวงอุดมธารายอดธรรมชาติแสงท้องแสงงดงามจริงๆนะครับ Oh. <S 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 สวยงามจริงๆโอ้ขึ้นมาก่อนได้นะโอ้าหคอะ่ะสวัสดีครับผม <S 2> <S 2> ผมนั้นนะ ดาราฟิชชิงนะครับวันนี้ก็พาอันนามาตีอป้อมที่เขื่อนแม่กวงอุดมทานรานะครับบรรยากาศสุดชิวนะครับช่วงนี้ก็โควิดจะขึ้นมาเขื่อนแม่กวงก็ต้องมีใบรับอนุญาตนะครับใบใบขออนุญาตเข้าเขื่อน าวันนี้ไม่ได้ปลาพานั้นนะมาชมบรรยากาศแทนก็ได้นะครับบรรยากาศเทือกเทือกเขาครับของคนไม่ทวงล้อมรอบด้วยภูเขาป่าไม่ได้ได้แต่บรรยากาศตลอด ชอนฮีตีเหยือปอมที่ไหนโอ้ตามตลอดนะครับไม่ค่อยได้ตัวสงสัยเหยื่อไม่ค่อยจะดีนะครับเหยื่อไม่ดีนานาคนไหนว่าเหยือ่อนาเด็ดส่งมาผมเทสได้นะครับผมเ <c oughs> ทสเดียวจะเทสไห้ฟรีส่งมาเลยถ้าได้ตัวนี่ของขนไม่กลัวนี่สุว,ว่าเหยื่อนาเด็ดจริงๆ เหยื่อไหนก็ไม่กัดเหงยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมใช้เวลาหลังเลิกงานรุ้จะปลาไปไหนเลยปามติเหยปลอมที่เขื่อนแม่กวงดมทาราอำเภอดอยสเก็ตจังหวัดเชียงใหม่โอเคครับผมคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนจะพาไปทำอะไร ติดตามชมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ